รถยนต์ก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ขับนะคะ นั่งบายเลยค่ะคนนั้น
ไปดูบรรยากาศสวนยามค่ำค่ะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ท้องฟ้าสวยงาม พี่จอมไถแล้วจ้า เริ่มจากของเมย์ เริ่มจากรอบๆเข้ามาเกลี่ยเข้ามารอบๆ เข้ามาตรงกลาง ฝั่งนี้ของเน เดี๋ยวน่าจะต้องตัดไม้มะพร้าว5ต้น ของเนมี2ต้น ของนารินมี3ต้น
ไหวเราแบบโรคเลยใช่ไหม
พรีเซนเตอร์เกือกบูด มาแล้ว
มีเกือกบูดแล้ว
ไปยืมเข้ามาแล้ว ไถจนค่ำมืดดึกดื่น ไม่มีรองเท้าบูทใส่ค่ะ เลยต้องถอยมาใหม่ ยาวเลยคราวเนี้ย
มีคนถือของใหม่นะครับ กี่บาทกูนี่
ได้มาแล้วของใหม่ วันนี้ต้องใส่นอนด้วย
รถไถมาแล้วจะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้พี่นนท์ปักแดนแล้ว โอเคยัง เสานี้ของใคร
ต่อนี้ แบ่งไปกับของเนกับของนลิน
อันนี้ด้านหลังของโนนี่ มีหน่อไม้เต็มเลย
ทำงานสวนเก่าค่ะ เดี๋ยวนี้ได้กลับมาทำสวนต่อ ของนลินมีลูกเขียดอยู่ด้วย ยังมีนกกระยางอยู่แสดงว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์ นกกระยาง ขยะเต็มเลย
น้าพิชขอมานอนพัก แต่ตอนนี้จำเป็นต้องย้ายแล้ว ปักแนวไถแบ่งเนื้อที่ใช้ประโยชน์คร่าวๆของแต่ละคน
ของเนกับของนลินแบ่งแล้ว ของเนไปฝั่งนี้ นายใหญ่กำลังสั่งอยู่ครับ
ของนลินกับของอเม ก่อนกลับก็แวะมาดูบ้านเช่าให้น้องนลิน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ บ๊ายบาย